สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้าเจอรี่
นั่งอ่านอะไรอยู่ล่ะครับ
นี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับคอนแทคเลนส์เพราะว่าเวลาคนสวมใส่คอนแทคเลนส์ที่ตาเนี่ยนะมักจะมีปัญหาในเรื่องของอาการตาแห้งใช่ป่ะตอนนี้เขาก็จะบอกวิธีการเลือกคอนแทคเลนส์ที่ว่า ใส่แล้วสบายตาเขาบอกว่าเราควรเลือกคอนแทคเลนส์ที่มีเปอร์เซ็นต์ค่าอมน้ำสูงเพราะจะให้ความรู้สึกชุ่มชื้นสบายตาขณะใส่ซึ่งคอนแทคเลนส์แบบรายวันนั้นจะมีค่าอมน้ำที่สูงกว่าแบบรายเดือนจ้ะนอกจากนี้นะยังควรเลือกคอนแทคเลนส์ที่มีความบางเพราะจะทำให้ออกซิเจนซึมผ่านเข้าดวงตาได้มากกว่าคอนแทคเลนส์แบบหนาจึงทำให้ดวงตารู้สึกผ่อนคลายขึ้นแต่หากเลือกคอนแทคเลนส์ตามคำแนะนำแล้วยังรู้สึกมีอาการตาแห้งขณะสวมใส่คอนแทคเลนส์ก็ควรหยอดน้ำตาเทียมก็จะช่วยลดอาการตาแห้งได้จ้ะ
เยี่ยมเลยครับ แต่ที่สำคัญนะครับเราควรจะเลือกซื้อคอนแทคเลนส์ที่มีคุณภาพครับ ต้องได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาครับ แล้วก็ต้องเลือกซื้อจากร้านที่น่าเชื่อถือด้วยครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะรู้ข้อมูลนะเหมือนกับที่พี่อ่านเปียบเลยอ่านมาก่อนหรือเปล่า
อุ๊บไม่ใช่เลยครับ อันนี้ความรู้สึกล้วนๆเลยครับโอ้ถ้าเราเลือกซื้อจากร้านที่มีมาตรฐานเราก็สบายใจครับ
อันนี้เห็นด้วยนะแต่
อ่า
อัจฉริยะจังเลยนะเนี่ยสนับสนุนโดยห้างแว่น Top Charoen